สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่หน้างานขุดครับ ยืนส่งดินก็มี ดิวิรอนครับโดซาน DX 200ครับ กับเจ้าซานี่ SY 215ตักดินขึ้น10 ล้อครับ ฝนก็มืดมาแล้วครับ วันนี้ลมนะถ้าเสียงไม่ชัดก็ขออภัยท่านผู้ชม นี่ โอ้ นี่ เจ้าเดก้าทำไมไปอยู่มุมนั้นครับขึ้นไม่ไหวครับอ้าวปล่อยไหลอ้าว เดก้า24ขึ้นไม่ไหวครับ อีซูซูเดก้า มาดู JO8E เราครับขึ้นบ่อชัน หางนุ่มๆนะเอาเรียกขึ้นเหลี่ยมนี้ครับ เหลี่ยมนี้ก็แข็งครับ ไม่มีปัญหาครับสำหรับเหลี่ยมนี้ แต่เจ้าเดก้านั้นขึ้นไม่ไหวแล้วเอาแล้วครับ สับแล้ว เอาไหวไหมรอบนี้ไม่ไหวอีกแล้วมัน อย่างเรเดียนนะมันลื่นดูดิ โอ้ไม่ไหวอีกแล้วครับดูท่าทาง อ้าว ไปได้แล้วครับ ยางเรเดียน10 เส้นเลยนะ เดี๋ยวไปถ่ายหน้างานเทครับ พี่หลงจมครับ นี่ มาดูพี่หลงเทอร์โบคันนี้ เอาขวาลงแล้ว นี่ โอ้ รถบริษัทครับพี่หลง พี่หลงตาหวานนี่จม อ้าว เมกาเราก็ลงครับขวาลง เอา ลุดครับ24โอ้โหเดก้าก็ลงอีก เดก้า โลบคอปเราลงครับ ลงทั้ง8 เส้นเลย ตัวครับ บ่อเหลี่ยมนู้นลื่นนะ นี่ถอยรับดินครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ลมนะ นี่ครับพี่หลง เมื่อวานหายนะคันนี้ไม่เห็นมาครับ นี่มาพร้อมเจ้าเมกาเราครับ บ้าพลัง 8E มาแล้วครับ เอาพี่หลงดัน พี่หลงดัน เดี๋ยวสับยกให้ดู นี่ เดี๋ยวขอรอครับบ้าพลัง 8E พี่หลงจะยกล้อหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาชมกัน ไม่ยกนะ ดูเมกาต่อครับ ดันให้สุดครับดันให้สุด ไป โอ้ยฝนมาแล้วนะ ฝนมาครับ ยกไหม ไม่ยกครับ วันนี้ใส่ไม่ค่อยเยอะนะ เมื่อวานนี้ทางน่วมครับ วันนี้ทางเริ่มอยู่แล้ว เหนือแต่ทางขึ้นนะทางขึ้นบ่อ นี่รับตั๋วครับ โอ้เมกาหนีเหลี่ยมโน้นครับไม่ขึ้นมาขึ้นเหลี่ยมฝั่งนี้ นี่ สับโลสองมาเลยวะนี่ 8E ครับ ไคโน สบายสบายครับ อ้าว มาชมกันต่อครับเดก้าขึ้นเหลี่ยมโน้นอีกแล้ว ดูว่าตัวเองยางเรเดียนก็ขึ้นแต่เหลี่ยมเนืดๆเลย ป่า เอาไหวไหมรอบนี้ครับ อ้าวสบาย พาท่านผู้ชมกลับมาดู หน้างานที่เทครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะตัดภาพไปภาพมาครับ ดูคันไหนจะลงครับ ดูคันไหนจะสับยก เดก้ากับเมก้าครับ24กับ24นะ ไอ้ ยก สับลอยครับ โอ้ เดก้าลงแล้วเนาะ มิดลำเลยครับ ลงไปครึ่งล้อ เกลียว แตะกระบะครับ 02ไปยืนอยู่นู่นนะวันนี้ ไอ้น้องฟอร์ดอัดไข่ครับ จำกันไม่ได้ครับ ไปหลงรถบริษัทนะควันดำปึ๊ดเลย โอ้ มาแล้วครับ วันนี้รถป่ายังไม่เสร็จวันนี้ ไอ้พัดลมแตก นี่ เนิบๆครับ สับโลหนึ่งมาเนิบๆครับ ที่ลงตาหวานนี่รถบริษัทนะ อันนี้เคยล้มมาครับรถถังบี้เลย จะมีช็อตเด็ดหรือเปล่าครับฝนตกแล้วนี่ กลัวกล้องครับกลัวกล้องเมกาสุดรอเรามาแล้ว ตัวแรง24ครับ เรเดียน10เส้นเลยนะ ถอยดันครับ ถอยดันครับ ไอ้ อ้อพี่ลงไปเกือบครึ่งล้อแล้ว แพ็คคู่หรือเปล่า อ้าวซ้ายลงด้วยเอ้า <laughs> ไม่ออกครับพี่ลงก็ไม่ออก อยู่เลย ไอ้24เราไม่อยู่ครับเอา24ไม่อยู่นี่ ไอ้ เอาพี่ลงอยู่อีกแล้ว อ๋อหลุดแล้วครับ <laughs> ควันดำเลย รอเลยกระเทยบอก ไอ้ เรียบร้อยครับ มาดูเมกาครับ ซีรีส์500คอมเร็วเทอร์โบครับ นี่ สับโล2มาเลยนะนี่โอ้โหดูน่วมลง ดูนี่น่วมลง ล่องนุ่นน่วมอ่ะ อ้าวดันเลยครับ ไอ้ สุดจัดครับ สุดซอยครับ อยู่สับยกแน่นอน พี่แกบอกว่าจัดให้ตลอดครับ อ้าว กระแทกคันเร่งนะครับ ไม่ ยกแน่นอน ไอ้ โอ้ยยกนิดเดียวครับ <laughs> รอเลยกระเทยบอก หลอดจัดหลอดจัดแรงจัดด้วย มาดูฮิโน่ไม่กล้าปีนบ่อ สับไปสับมาครับ ไอ้ขึ้นเหลี่ยมนี่เลย ดินเริ่มอยู่แล้วนะ ทางเริ่มอยู่แล้วครับ พลัง24ขึ้นมาแล้ววันนี้วิ่งปากบ่อนะครับวิ่งไม่ไกล นี่สุดรอเรา สับโล2มาเลยครับ นี่ โอ้ สับถอยเลยอ่ะ คล่องตัวมากครับ ดันอย่างเดียว สุดซอยไหมครับมาดูก่อน นี่ อยู่ ตามมาด้วยพี่หลงครับ ไม่ยกครับ โอ้พี่หลงนุ่งเข้านู่นเลย อุ้ยลงแล้วลุง อ่ะมาดูใกล้ๆครับ หลงเทอร์โบเรา จะดันสุดซอยหรือเปล่าครับราชา ในตำนาน หลงเทอร์โบครับ สุดซอยครับ ดูสับลอยครับสับลอย ไอ้ เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ